จ่าเอาไหม 20,000
โอ้พี่ มาพอดีเลย
ฮะ
จะไปเข้าห้องน้ำหน่อย ฝากดูร้านหน่อยดิ
ได้ ได้ ได้
แต่สำคัญนะพี่ อย่าให้ใครเข้าถึงตัวเฮียนะ
จ่า คิดว่าลำเนี่ยเป็นข้าวหลามหนองมนหรือไง
เออ ฝากไว้หน่อย
ไปเลย ไปเลย จ่าไปนานจังวะเนี่ย
สวัสดีครับคุณลุง
อ่ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ป๋าไปเป็นพี่พ่อเอ็งตอนไหนเนี่ย
อ๋อ ขอโทษครับ นี่ใช่ร้านคุณแจ็คป่ะครับ
ใช่ครับ ร้านคุณแจ็ค
อ๋อ พอดีผมเอาพระมาขายให้พี่แจ็คอะครับ
อ๋อ คุณแจ็คไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอครับ แล้วข้างหลังนะครับ
เอ้ย เอาว่าแต่มีอะไร
อ๋อ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ มีอะไรมาดู
อ๋อ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ น่าจะเป็นรุ่นกองพันลำปางครับ
อ๋อ นี่เป็นบล็อกเสริม
อ๋อ
ไม่ค่อยเล่นกัน ไม่แพงแบบเนี้ย
ไม่แพงเหรอ เอางั้น ใช่ งั้นไม่เป็นไรครับ
เออ ว่าแต่พันได้ไหม
พัน โอ้ ยังดีกว่าครับ
แล้วได้เท่าไหร่อะ
อ๋อ ถ้า 5,000 น่าจะคุยได้อยู่ครับ
เอา 4,000 แล้วกัน
โอ้ 4,000 ไม่เอาครับ เอา 5,000 ครับ
5,000 ก็ 5,000 อ่ะ
อ่ะ
ครับ 5,000 นะ
ผมได้ยินว่ามันขายเป็นแสนไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่แพงนะ มันล็อกนิยมเนี่ย มันบล็อกธรรมดา
อ๋อ ครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
แจ็ค แจ็ค แจ็ค
พี่เอ๋ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ กองพันลำปางปี 17 เอาคุณแจ็ค 150,000 เน็ตๆ เลย ได้มาจากน้องชายผม
พี่มีน้องชายตอนไหนครับพี่
เออ น่ะ มีแล้วกันนะ
เท่าไหร่นะครับพี่
150,000 ครับ
ลดได้ไหมครับ
โอ้ 150,000 นี่ก็เน็ตแล้ว ลดไม่ได้แล้ว
145,000 แล้วกัน ลด 5,000
โอ้ 150,000 เหอะ โอ้ ของน้องชาย
เออ โอเค โอเค ผมเอาก็ได้ เดี๋ยวให้จ่าหน่อย จ่า เอ้า แล้วจ่าไปไหนอ่ะ
โอ้ จ่าไม่รู้ไปไหนเนี่ย ฝากผมใน 4 ชั่วโมงยังไม่มาเลยเนี่ย ติดเด็กคุณเด็กไม่มาแล้ว
เอ้าเหรอ เออ เดี๋ยวถ้ามา เดี๋ยวให้จ่าหน่อยนะ ขอบคุณมากครับพี่
เฝ้าร้านตั้งนานไม่มา
อ้วน
อ้าวเฮีย
ไปไหนมาเนี่ย โทรหาก็ไม่รับสาย
อ๋อ เอาพระไปขายพี่แจ็คมาดิ
โอ้โห หาตั้งนาน เอาพระอะไรไปขายให้พี่แจ็ค
ก็เหรียญหลวงพ่อเกษมมั้งเนี่ย องค์นั้นอ่ะ
เอาไหนว่าไม่ขายอ่ะ
อ้าว ผมนึกว่าพี่เฮียพูดเล่น
โอ้โห พระเล่นกันเป็นแสน ขายไปกี่บาท
5,000 นะดิ
เฮ้ย ขายไป 5,000 เองเหรอพี่แจ็คซื้อ
ใช่
5,000 เองนะ
ไม่ พี่แจ็คไม่ได้ซื้อ
เอาแล้วใครซื้อ พี่จ่าเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ คนแก่ๆ ผอมๆ หล่อๆ
เหรอ
เออ
คนแก่ๆ ผอมๆ เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆ สบายละ ไม่บอกเฮีย โอ้โห
เอา
เจ๋งว่ะ